อีกาก็มา อันนี้จิงเกอร์เบลใช่ไหมเต้นถูกตัดออกนะ เราจะให้คะแนน เราจะให้คะแนนสำหรับคนที่เต้น มีความสุขเต้นอย่าขยับมาข้างหน้าลูก <laughs> ขยับมาข้างหลังเต้นอย่าขยับมาข้างหน้าลูก คณะกรรมการด้านล่างนะครับช่วยดูด้วยนะครับเรามีรางวัลให้เพียงหนึ่งรางวัลสำหรับ ผู้หญิงนะครับแล้วก็ผู้ชายอีกหนึ่งรางวัลเท่านั้นนะครับ เต้นด้วยเต้นด้วยขอเพลงมันๆหน่อยได้ไหมครับ ตอนนี้เต้นไป จำม่อมน่ารักจริงๆเลย เต้นไปครับเต้นเต็มที่เลย ตอนนี้คณะกรรมการด้านล่างนะครับให้คะแนนอยู่เรามีรางวัลให้ลูกๆนะครับเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆนะครับช่วงปีใหม่พอแล้ว โอ้ คนที่สี่ โอ้โห FC เยอะนะ ครับครับ
ทำไมไม่ตบมือให้เพื่อนนั่น
อ้าวคนแรก แต่งกายหญิงนะครับว้าวว้าวนะตีมมาหมายเลข3เบอร์ เอาไปไปไป ครับ แล้ว หนูจำได้ไหมอันนี้ no no อะไรนะลูก yes no okay yes no okay เข้าใจยัง หนูมายืนให้มันตรงให้มันตรงน้อยให้มันตรงแถว พี่ขยับเก้าอี้ให้น้องหน่อยดิให้มันตรงอ่ะปรับเก้าอี้ให้มันตรงน้องหน่อย ครับ เจอที่ไหนลูกเอาไปใส่ออมบุญ ไปใส่ออมบุญข้างใน ครับพร้อม yes เอาละเอาละเอ้ยเอ้ยเอ้ยรอบต่อไปขาออกเลยนะ no โอเค เอาใหม่นะดิมันมีคนเริ่มงงแล้วนะ yes no okay นะลูกนะ